เอ้า you choose first โอเค อืม นี่ตอนนี้ก็ได้ โอเค วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเที่ยวกันที่ หาดใหญ่นะคะหลีเป๊ะ นำทีมโดยบุ๋มบิ๋มนะคะ ซี อี โอ ของบริษัทเรานะนะคะ แล้วก็เลขาสาวปอมแปมนะคะ จองเครื่องให้เมื่อคืนนี้เลยสองทุ่มแล้วก็มาที่กรุงเทพเลยสองทุ่ม นะ ห้ามเลทห้ามคิดนาน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่หาดใหญ่ ตอนนี้เราถึงใต้แล้วนะคะ อันนี้ของฉัน ใช่ อันนี้ลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ กูนั่งตรงกูนอนตรงกลาง แล้วกูนั่งเมื่อกี้กูก็นั่งตรงกลาง
นี่ก็ยังไงนะแปม เราไปถึงนี่วันแรกนี่ทำอะไรบ้าง
ถึงแล้ว เอากระเป๋ามาติดแท็ก ก่อน ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวที่อยู่กับตัวไม่ต้องติดก็ได้ ภายหลังไม่ต้อง ติดแค่
เรากำลังผูกคอต่อแขนกัน DJI Osmo ตัวล่าสุด
เหรอ อืม เหรอ
<laughs>
อันนี้เป็น ชื่อโรงแรม
โรงแรมอะไรพี่
โอ้ไม่ใช่ อันนี้คือเรือ
อ๋อเรือ
อันที่เป็นกลมๆอ่ะคือของโรงแรม
อืมเป็น
สติ๊กเกอร์โรงแรม อันนี้จะเป็นเรือ
อ้าว creator มือใหม่เดินมาเจอกัน
เมื่อกี้ข้างหน้าเขาก็จะแยกไทยกับ foreigner นะคะ ออกมาเป็นคนละฝั่งกัน ต้องใช้อันนี้กับอันนี้คู่กัน
น้องนั่งรอแถวนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันกลับถึงท่าเรือแล้วเดินไปหาที่ที่เดิมนะคะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ยังไง
ใส่ยังไงอะ
ไม่ใช่ เขาให้เอาอันนั้นมาข้างหน้า
อะไรคุณนัท
สวัสดีครับ bro ว่าไงครับ ชิงผม ผมชิงเมาก่อนแล้ว
โอเคใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับบริการให้ไหมคนละสิบบาท
เราถึงรถแล้วนะคะ
โอ้ย
เคยเห็นคนทาบิ่มเมื่อกี้ไหม
โอ้ย
อันนี้ใช่พี่บิ่มไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะคะ เราไปเช็คอินแล้ว เนาะแล้วก็ไปแบบไปฟังโปรแกรมของเขาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าที่พัก หลายห้องเลย
เขาบอกว่าเข้าห้องได้เลย
กุญแจไม่มีเหรอ
ไม่มี
ห้องไหนบ้างอ่ะ
B
กี่หลัง
B
เริ่มตั้งแต่หลังไหนถึงหลังไหน
ห้า บี หก บี เจ็ดค่ะ
บีสี่
สี่ห้า
ห้าหกเจ็ด
อ่ะ ใช่ใช่บ้านเรายัง
แล้ว
ทำไม
เดี๋ยวกันซีแล้ว
กิดพุงมาทำไม
อะไรโน้ตบุ๊ก แล้วก็ทำไมไม่เอาตั้งแต่ตะกี้ อยากเอาตอนนี้ ไอ้คำนวณนี้นะ
ได้ อันนี้ห้องพักของเรานะคะ
อันนี้ห้องพักของเรานะคะ
จะมาพูดเหมือนฉันทำไมล่ะ
นี่นะครับห้องพักเราอยู่ริมทะเลเลย
อุ้ยห้องน้ำประตูห้องน้ำเป็นแบบสไลด์นะเพิ่งเคยเห็น นี่
อายุเป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูปดอกไม้เหรอ
ไหน อุ้ยปอนเขาเกือบเหยียบผ้าถูพื้นเขาวางไว้แบบแบบดอกไม้ ห้องน้ำโอเคนะ สวยงาม
ยา
ยา โอเค กินข้าวกันกินสั่งยัง
ยังปอนมากินไหม
อันนี้คือ เมนูผัดกับข้าว สองร้อยเจ็ดสิบ โอ้ my god
แต่เท่าไหร่ก็ต้องกินนะตอนนี้
ข้าวผัดอเมริกันสามร้อย
กิน
สวรสโซดา
เอาไหม
หนึ่งร้อยบาท อันนี้สองร้อยกว่าบาท มื้อนี้สามร้อยบาทนะคะ
แต่จะคุยนะ
ว้าว
ต้องสาวแก้วแรกหมด
อ๋อแค่นี้
โอ้ข้าวผัดเหรอ
แค่นี้ อันนี้ก็เป็นลุคเย็นนี้นะคะ ชิวๆนะ ตอนนี้จะเป็นการถ่ายในที่แสงน้อยนะ ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบหกแล้ว นี่เห็นไหมหกโมงยี่สิบหกแล้วนะคะ ก็คือ เอ่อข้างหลังก็เริ่มมืดแต่ว่าแสงทำได้ดีเลยนะ สมมุติว่า เราถ่ายด้วย มือถือเนาะ ก็จะมีความ เหมือนกับมันมืดกว่านะ จากที่ไอดูนะคะ นะขออนุญาต มืดกว่านิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้กล้องนี้ถ่ายในเวลานี้ดูนะคะ ฮะ
จะไปถนนคนเดินแล้ว
โอเค
ไปไหม
ไปไป
ไปดิ
ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ
เอาตกอยู่ฝั่งนี้เฉย
ซีซัน ถึงว่าตั้งชื่อว่าซีซัน
เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
เขาจะเล่นกระบองไฟกี่โมง เราก็จะไม่ได้ดูสิ
ใครจะเดินก็เดินไป
อ๋อ โอเค โอเค เขาได้รถละ เขาได้รถแท็กซี่ละ
ครับผม
สุดเฟี้ยว
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
จ้า
เอ่อเป็นเอ่อบัญชีดีกว่าครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่เนาะ
ห้าร้อย
ครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านละห้าสิบบาทครับ
โอเคค่ะ มานี่ครับ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
พวกนั้นเขาเดินเลียบชายหาดไป
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขากลับค่อยเดิน
ใช่แล้วเราค่อยเจอกัน
ได้เข้าไปในงาน
แวะกินข้าวกันนะคะ
เอาจ้า ไอ้อยากกินอะไร
อย่าล้อเลียน <laughs> เขารู้นะ
เขารู้นะเพราะว่าไม่ใช่ภาษาเขา
ใช่ ร้านนี้ราคาไม่ค่อยแรงนะคะ เราก็เลยแวะร้านกิน กิน เอ้ยอยากกินขนมจีน ต้องกินมาแล้ว
ขายแค่ขนมจีนอย่างเดียว
อ้าว แล้วละน้ำล่ะ
ไม่เห็นมี
อ้าวให้ฉันกินก่อน
เขาบอกแอดเพิ่ม
นะคะ ขนมจีนนี่กินกับน้ำยาอะไร
ไม่มีค่ะขนมจีน
อ๋อไม่มี
เส้นลวกค่ะ
อ๋อเส้นลวก
อ๋อ
อ๋อ เส้นลวก
ตอนนั้น
นี่เป็นตาม ชุมชนนะคะ มืดมืดหน่อย ใช่ นี่ จะ <laughs> มีสปริงบอร์ดด้วยข้างหลัง <laughs> สปริงบอร์ดด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเดินก่อนนะคะ รถจะชน เดี๋ยวเรามาลองถ่ายในโหมดกลางคืนกันนะคะ อันนี้เป็นเป็นโหมดกลางคืนนะทุกคน
ใส่ไม้ไหม
ก็จะมีไฟไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะบริเวณรอบข้าง
ใส่ไม้ไหม
ไม่ได้ใส่ไมค์ สามล้อที่นี่เยอะมาก สามล้อเนี่ยเขาก็จะมาต่อหลังคาข้างบนนะคะ ก็จะกลายเป็นรถแท็กซี่ที่เราขึ้นมา แต่ว่าขากลับเราจะเดินกลับ
อยากกินอ่ะน่าอร่อย
กินอะไร นะนี่คือเทศกาลลอยเรือ
แก่ด้วยหวาย
อ๋อหวาย
นี่คือเอาหวายมาเหลานะทุกคน เนี่ยเหมือนเป็นคนตรงนี้แล้วก็มีเทียนตรงนี้
อ๋อ เป็นคน
ที่จริงดั้งเดิมเขาบอกว่าใส่ขนมนะ
อ๋อมีเงินด้วย
ดั้งเดิมเนี่ยคือใส่ขนม
โอเคค่ะ ครบรอบแล้ว ขออนุญาต หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะมาโผล่ที่ริมชายหาดนะคะ นี่ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เห็นแล้วแหละ เนาะเราเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเจอที่พักของเราแล้ว
เลิกใช้แล้วเหรอ
ไป
อ่ะ
อ๋อโจ๊ก โจ๊กแล้วอะไร
The sun is shining bright.
เบคอน
The beach is calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is blowing through my hair.
ได้อะไรคะ
วันนี้นะครับเราจะมาทานในส่วนของ ทำไมชิโชรูมันใหญ่จังเลยวะ
เอออย่างนั้นแหละว่ะจ๊อกจ๊อกจ๊อกลง
นู่นนั่งข้างน้องเนอะเออ
อุ้ยอันนี้อะไร โรตีเหรอ
ใช่ เคบับ
<laughs> โรตี
มันหยิบยังไงวะ เอาแค่แผ่นโรตีไม่เอาอันนี้
อืม for Indian people โอเค เดี๋ยวเขาเลือกก่อนนะ <laughs> ซอส นี่นะคะเราไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนเราก็เปลี่ยนเรากลัวเราเรากลัวเพื่อนได้ลืม แต่ว่าปอนไม่ได้เปลี่ยนนะนะ เสียใจด้วยนะ Action
อ่านะครับและตอนนี้นะครับเราจะไปดำน้ำกันที่หมู่เกาะตาลูเต้านะครับเนาะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปดำที่ไหนแต่การที่เราจะไปดำน้ำหรือไปเที่ยวนะครับในบริเวณอุทยานแห่งชาติเราต้องมีการซื้อ
ตัว
ตั๋วนะครับเราจะมีการซื้อตั๋วเนาะสี่สิบบาทเพื่อเป็นอะไรบ้างบางคนบอกเอ้าก็อยู่ประเทศไทยเนี่ยทำไมเราต้องเสียค่าตั๋วเข้านะครับก็เพื่อเป็นค่าบำรุงสถานที่เนาะ
อืม
ค่าบำรุงสถานที่หรือว่าค่าจัดการการดูแลนะครับให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้เอาไปบริหารจัดการนะครับเพราะว่านับวันเนี่ยอุทยานแห่งชาติแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะครับต่าง อ๋อก็ต้องบอกว่าเสื่อมโทรมแล้วก็ทรุดโทรมลงไปทุกวันนะครับเราเป็นคนไทยในฐานะคนไทยเราก็นิยมเที่ยวนะครับเพื่อสร้างและปลูกฝังนะครับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นเรามาเที่ยวทะเลเนี่ยเราก็จะไม่ใช้หลอดนะครับเนาะเพราะว่าเพื่อเป็นการไม่เป็นอันตรายต่อเต่าทะเลนั่นเอ
อ่า อ๋อคือ อ่า
ง แล้วเต่าทะเลล่ะ
แล้วเต่าทะเลล่ะ บาย วันนี้มีแว่นกันแดดแล้ว โชคดีหน่อย เมื่อวานไม่มีแว่น โอ้ย อ๋อถ่ายรูปก่อน
จะได้รู้ว่ากลับมาครบไหม
มึงกดปิดเหรอ
ไม่ เมื่อกี้หน้าจอมันดับ
ใต้บ้านเรา
เอาเหรอ โอเค
จะไปไหน โอ้โอปากใต้บ้านเรา
เออเออ
โอ้โอปากใต้บ้านเราไม่นะ
<laughs> กิจกรรมเข้าจังหวะ
แล้วไม่เข้าไปนั่งข้างในกันอ่ะ
จะชมวิวตรงนี้
ไป
ถ้าถ้าถ้าเต้นหนังเรืออยู่
ขวางทาง
ไปให้กอกยาแคปซูลอยู่ข้างหน้ากอกยามันที่เข้าที่ตู้ เข้าไปแล้ว
<laughs> เออ
อะไรนะบัตรเข้าอุทยาน
มีเหตุผลอีกแล้วกอกยาคูเข้าตากันอยู่บ่ได้เด้อ
กับปอน
เอาดีๆนะมันยิ่งตู่อยู่กับปอน
บ่เป็นได้บ่เป็นได้
บัตรอยู่กับปอนใช่ไหม
โอ้โทษโทษน่าจะใช่โอ้โทษ
โอ๊ะ อะไรเนี่ย
หัว แขนพี่ก็ตีที่พี่ไม่ต้องไปตีที่เพื่อนพี่หรอก
ทีแรก ตีหลังนี่ตีหัว
เออ
ตีหัว
นั่งปั่นสองแถวเนี่ย
มึงมึง ดูดูดูมันนั่ง
นั่งสองแถว
อันนี้พี่ไหวไปสั่ง
สงสัยข้างหลัง
หน้ากากแอคชั่นเหรอ
หมดยัง
หน้ากากหนัง
นอกจากมีคนบอกว่าสวยมากเลยสวยมากเลย
ลงไปแล้ว
Thank you
ครบยังครับ เหลือใครยังไม่ได้
ครบแล้ว
สองหนึ่ง
เราเพิ่มพลัง
เหนื่อยไหม
กันด้วยเครื่องดื่มน้ำอารมณ์นะคะ
เหนื่อยดำน้ำเหรอ
ปิดยี่ห้อไว้
ปิดยี่ห้อไว้เดี๋ยว
ปิดยี่ห้อไว้เข้าไป
ถ้าสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวเราจะเปิด
ถ้าสปอนเซอร์เข้า ใช่
เรามีแบบเปิด
เราจะไปต่อ อีกที่หนึ่ง
หาดทราย
หาดทรายหรือเกาะอะไร something นี่แหละ ไม่รู้ อีกที่หนึ่งเนาะไปต่ออีกที่หนึ่งใช่ไหม เออไม่รู้เขาจะพาไปไหนนะคะ ก็ ไปไปกันต่อ
เก็บ
ไปกันต่อถ่ายหน่อย หาทีมงาน
จ้า นะคะ ฮะ เฮ้ย นี่หาดทรายขาว
เขียว
ไปกินข้าวกันนะจ๊ะ กะเพรา
Dia dia tujuan anu ku badak no. Ku ada tujuan. Dua ta somtam na.
ไปไหนต่อ
ไม่รู้
กลับใช่ปะ
ไปเรื่อยๆยังนู้นเย็น
ไปสาม นี่บ่ายโมงแล้วไปไหน ดำน้ำอีกเหรอ
ไม่ดำเลย
มนุษย์แจแรง
ใช
เราใส่ปะการัง
่
โอ้ย
ขอข้าวกินแค่
อืมแตงโมด้วย
ของโปรดคุณบิ๋ม แตงโมกับมะพร้าว
อืม นี่นะคะ อาหารเย็นในวันนี้
สวย
วันนี้กินข้าวเย็นกันที่รีสอร์ท
ไปนะคะ
ได้อยู่มึง มึงก็ขอบเอา เอาน้ำให้หน่อย
เจ้าภาพ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
กูไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย
ได้ในกล้องวิดีโอ ไม่มีใครดูดีทั้งนั้น
เอ้า ดูดีในวิดีโอกูก็ดูดี
เอาเพื่อเต่าทะเล
ไม่ได้วิดีโอสามชั่วโมงของกู
เลย
ตอนนี้เรารอกลับนะคะ เรารอขึ้นเรือนะ ออกมาจากโรงแรมแล้ว แล้วก็รอขึ้นเรือ แต่ว่าสถานการณ์คือฝนตก สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า ก็เดี๋ยวเขาจะเรียกขึ้นเรือ แต่ต้องดูก่อนว่าฝนมันจะตกแรงไหมนะคะ กลัวจัง ฝนตก ตอนนี้สิบโมง ห้าสิบสี่ อีกครึ่งชั่วโมง นะคะ เราก็มาหาที่นั่งรอแบบนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะกลับเนาะ
ใช่
นะครับ เราก็จะต้องมีบัตร
แต่
ผ่านแดนเป็นนี้
ใช่เขาจะให้ขึ้นตามเลขนะ เป็นการเช็ค
เช็คใช่
เช็คคนด้วย เป็นตั๋ว ล่วงอีกแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือบันดาหยานะคะสอง
เป็นท่าเรือส่วนบุคคล
ใช่
อืม
ทางเข้าก็จะต้องเสียเงินสิบบาทเพื่อนๆต้องเตรียมเหรียญสิบเตรียมเหรียญสิบมาด้วยนะคะ ต้องหยอดแล้วก็ถึงจะผ่านด่านเข้าไปได้ ตอนนี้
ถ้าใครไม่อยากขึ้นเรือส่วนบุคคลก็สามารถว่ายน้ำมาได้นะครับ
ใช
แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
่ ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ฝนก็ตกแรงนะ ไม่น่าว่ายเท่าไหร่
อืม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โหทุกคน
นอนครับ
โอ้ย
โอ้โหโดนน้ำยังไงก็ตื่น
ตอนนี้เรารอขึ้นเครื่องนะคะ
เรื่องอะไร
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดีเซล
บารมี
บารมีเก้า Beyond the Sea นี่คลื่นนะจ๊ะ บือบาบือบาบาบือบาบือ
ฝั่งนี้มันจะเป็นยังไงอะตอนกลางคืน เพื่อนไม่รู้หรอ
ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนนะคะ
น้ำใสมากนะ น้ำใสมากแต่แบบ ถ้าเราจะลงเล่นตรงนี้มันไม่เหมาะจริงๆ เพราะว่ามันมีเศษปฏิกูลน่ะเยอะมาก
อืม อ๋อจริงๆเหรอ
ใช่ เวลาเราเดินลงเล่นอ่ะมันจะมีทั้งเศษไม้เศษหินเศษหอย
อืม โอเคค่ะ
เศษอะไรเยอะแยะ